นี่ปาเธอเป็นถึงกรรมการนักเรียนยังต้องมาเข้าแถวแบบนี้อีกเหรอ
อืม ใช่ เราต้องเข้าแถวตามระเบียบแบบนี้นี่แหละ
นี่ปาเราอยู่ตั้งป ห้าแล้วแถมยังเป็นกรรมการสภานักเรียนอีกด้วยเราต้องมีสิทธิพิเศษสักอย่างสิ นี่ลอล่า ฉันขอเข้าไปก่อนได้ไหมอ่ะ พอดีฉันรีบ ถ้าเธอให้ฉันเข้าไปอ่ะ ฉันมีข้อเสนอพิเศษให้อีกอย่างแล้วก็เป็นสภานักเรียนด้วยกันอ่ะ รับไปสิ
เฮ้ยเงินนี้เราเก็บไว้ไม่ได้หรอก เดี๋ยวครูด่าเราตายเลย อีกอย่างมันก็เป็นเงินติดสินบนด้วย เธอเอาคืนไปเถอะ
เธอหน้าไม่มีใครรู้หรอก ฉันขอเข้าทางหลังสหกรณ์ก็ได้
อืม งั้นเราก็ไม่มีอำนาจพาเธอเข้าไปได้หรอก ถ้านั้นรอแป๊บหนึ่งนะ ทุกคนเข้าแถวให้ดี เพื่อนเรามีอะไรจะปรึกษาพวกแก
มีอะไรหรอ
แพรวามันมาขอแซงคิวอ่ะ มันให้เงินเรามาสิบบาท เนี่ยเนี่ยมันให้เงินเรามาสิบบาทเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮะ อะไรนะ ให้เงินเรามาสิบบาท เพื่อจะแซงคิวเนี่ยนะ
แบบนี้สินบนชัดๆเลยอะลอล่า ไม่เอาดีกว่า
อืม แล้วก็ว่าอย่างนั้นแหละ แล้วทำยังไงดีอ่ะ
เอาแบบนี้ไหมพวกเรา เงินสิบบาทเนี่ยมันคือสินบน เราไม่เอาอ่ะ สินบนเป็นเงินที่ไม่ดี
อืม ลอล่างั้นเธอไปเรียกแพรวาเข้ามาดีกว่า
แพรวาเธอได้รับสิทธิ์แล้วเข้าไปข้างในได้เลย
เฮ้ย ทำไมแพรวามันถึงแซงคิวได้
ดูมันดูมันยังไม่รู้ตัวอีก
มานี่เลยยายตัวดี
ไปเลย
ไปนะ ไป
อยู่หลังสุดไปเลย อ่าทุกคน ต่อไปนี้ ห้ามลัดคิว ไม่ว่าวิธีใดก็ตาม
แพรวาไม่เป็นไรนะเราเข้าใจเธอ
เราผิดเองแหละ เราคิดว่าการให้เงินสินบนมันจะช่วยเราได้
แพรวาเธอรู้ไหมการเล่นเส้น การติดสินบน การลักเงินใต้โต๊ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมาก
นี่ลูกปลาเราว่าเราไม่น่าทำแบบนั้นเลยอะ
ไม่เป็นไร คนเราก็มีผิดพลาดกันได้ นิสัยการเล่นเส้น การติดสินบน การรับเงินใต้โต๊ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากเลยนะ
ลูกปลาเราว่าครั้งนี้เป็นบทเรียนที่ดีที่สุดสำหรับเราเลยแหละ ดีนะที่เธอไม่ทำตามเรา
โอเค ต่อไปนี้ไม่มีแล้วนะ เราจะมาร่วม Anti bribery กัน
อืม เราว่าข้อเสนอนี้ก็ดีนะ
โอเค
เราไปทำด้วยกันเถอะ
Anti bribery มาร่วมกันต่อต้านการให้สินบนและคอร์รัปชันทุกรูปแบบประเทศชาติพัฒนา ชาวประชาใช้ชีวิตอย่างสุจริต เริ่มต้นที่ตัวเรา เพื่อสนองพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาข้อที่สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม รู้จักการแยกแยะสิ่งที่ผิดชอบชั่วดี ปฏิบัติแต่สิ่งที่ชอบ สิ่งที่ดีงาม ปฏิเสธสิ่งที่ผิด สิ่งที่ชั่ว ช่วยกันสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง